สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคมปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เชลซีเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไป 3-0 โดยเกมนี้เชลซีก็ได้ 2 ประตูจากโคล พาลเมอร์ในนาทีที่ 22 30 และอีก 1 ประตูได้จากเจาเปโดรในนาทีที่ 43 ก็ทำให้เชลซีคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในปีนี้ไปครองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูโรหญิงกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 อังกฤษถล่มเอาชนะเวลส์ไป 6-1 และเนเธอร์แลนด์ก็แพ้กับฝรั่งเศสไป 2-5 สรุปตารางคะแนนในกลุ่มนี้นะครับแชมป์กลุ่มก็เป็นฝรั่งเศสที่เก็บไป 9 คะแนนเต็ม ที่ 2 เป็นอังกฤษเก็บไป 6 คะแนน ที่ 3 เป็นเนเธอร์แลนด์เก็บไป 3 คะแนน และที่ 4 เป็นเวลส์ก็ไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลยนะครับ กลุ่มนี้ฝรั่งเศสกับอังกฤษก็ได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อย ผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเมื่อวานนี้ก็มีลงสนามกันอยู่ 2 คู่ ไต้หวันแพ้กับจีนไป 2-4 และญี่ปุ่นก็เสมอกับเกาหลีใต้ไป 1-1 ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรคู่ที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสลาเวียปรากก็เอาชนะดินาโมเดรสเดนไป 4-2 สโลวันบราติสลาวาแพ้กับมิดทิลแลนด์ 1-4 เพรสตันแพ้กับลิเวอร์พูล 1-3 และบรอมบี้ก็เอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 1-0 และผลฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เมื่อวานนี้ก็มีลงสนามกันทั้งหมด 14 คู่นะครับ ออร์แลนโดซิตี้เสมอกับมอนทรีออล 1-1 โตรอนโตเสมอกับแอตแลนตายูไนเต็ด 1-1 ฟิลาเดลเฟียเอาชนะนิวยอร์กเรดบูล 2-0 อินเตอร์ไมอามี่เอาชนะแนชวิลล์ 2-1 ชิคาโกไฟร์แพ้กับซานดิเอโก 1-2 มินนิโซตาเอาชนะเอเจโอเคส 4-1 ออสตินเสมอกับนิวอิงแลนด์ 0-0 สปอร์ติ้งเคซีแพ้กับซีแอตเทิลซาวเดอร์ส 2-3 ซินซินนาติแพ้กับโคลัมบัส 2-4 ชาร์ลอตเอฟซีเอาชนะนิวยอร์กซิตี้ 2-0 ริวซอเลตเอาชนะฮิวสตันไดนาโม 1-0 โคโลราโดราปิดเอาชนะไวท์แคป 3-0 LA Galaxy เอาชนะ DC United 2-1 และ LAFC ก็เอาชนะดัลลัสไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับโซนตะวันออกที่ 1 เป็นฟิลาเดลเฟียมีอยู่ 43 คะแนน ที่ 2 เป็นซินซินนาติมีอยู่ 42 คะแนน ที่ 3 เป็นแนชวิลล์มีอยู่ 41 คะแนน ที่ 4 เป็นโคลัมบัสมีอยู่ 41 คะแนน และที่ 5 เป็นอินเตอร์ไมอามี่ก็มีอยู่ 38 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 13 เป็น DC United มีอยู่ 19 คะแนน ที่ 14 เป็นโตรอนโตมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 15 เป็นมอนทรีออลก็มีอยู่ 15 คะแนน และโซนตะวันตกที่ 1 เป็นซานดิเอโกมี 42 คะแนน ที่ 2 เป็นมินนิโซตามี 40 คะแนน ที่ 3 เป็นไวท์แคปมี 38 คะแนน และที่ 4 เป็นซีแอตเทิลซาวเดอร์ก็มี 33 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 13 เป็นดัลลัสมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 14 เป็นเซนต์หลุยส์ซิตี้มี 15 คะแนน และที่ 15 เป็น LA Galaxy ก็มี 15 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ